เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ผมนาย CHALERMPOL คำทองจากวิทยาลัยเทคโนโลยียานยนต์ครับ นำเสนอผลงานวิจัยเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยวิธีการใช้สื่อผสม ของวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกครับ สำหรับปัญหา และความเป็นมาของวิจัยในครั้งนี้ นะครับก็คือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเข้าใจมีความสามารถที่จะประยุกต์ใช้ความรู้และเทคโนโลยีด้านเครื่องกล เพื่อการพัฒนาตนเองและวิชาชีพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของความเจริญก้าวหน้าทางเศรษฐกิจสังคมและเทคโนโลยี ดังนั้นผู้ทำการวิจัยได้ตัดสินใจทำวิจัยชั้นเรียนนี้ขึ้นมาเพื่อให้ผู้เรียนได้มีโอกาสฝึกคิดวิเคราะห์ฝึกปฏิบัติ และฝึกการบูรณาการความรู้ในศาสตร์ต่างๆและช่วยให้มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบซึ่งนำไปสู่การลงมือปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการทำวิจัย ข้อที่หนึ่งเพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพข้อที่สองเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน ข้อที่สามเพื่อศึกษาความพึงพอใจ นะครับทั้งสามข้อก็อยู่ในส่วนของในรายวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกนะครับ ส่วนกรอบแนวคิดในการทำวิจัยนะครับมีตัวแปรต้นและตัวแปรตามตัวแปรต้นก็คือสื่อผสมเรื่องวาล์วควบคุมทิศทางในส่วนของตัวแปรตามนะครับก็มีประสิทธิภาพของสื่อผสมนะครับแล้วก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษานะครับแล้วก็ต่อมาก็ ความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อสื่อผสมเรื่องวาล์วควบคุมทิศทางในส่วนของประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับประชากรก็เป็นนักศึกษาปวสชั้นปีที่สองนะครับที่กำลังศึกษาอยู่ที่ศูนย์การเรียนลาดกระบังนะครับก็จำนวนทั้งหมดสี่ห้องหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนในกลุ่มของตัวอย่างนะครับก็เอาในส่วนของห้องปวส สองทับสิบเก้า มานะจำนวนทั้งสิ้นสี่สิบสี่คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลการทำวิจัยครั้งนี้นะครับก็มีหนึ่งชุดสื่อผสมวิชานิวแมติกและไฮดรอลิก สองแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของอ่าก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับเป็นแบบทดสอบแบบเลือกตอบจำนวนสิบข้อสิบคะแนนนะครับแล้วก็ข้อที่สาม แบบทดสอบ เป็นแบบสอบถามวัดความพึงพอใจของนักศึกษา นะครับจำนวนทั้งหมดห้าข้อ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลครับก็มีสามข้อด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือการหาประสิทธิภาพของชุดสื่อผสมนะครับแล้วก็การเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ก่อนและหลังเรียนของชุดสื่อผสมนะครับสามก็เป็นการประเมินความพึงพอใจของนักศึกษาที่มีต่อชุดสื่อผสมนะครับ ประสิทธิภาพของการสอนโดยใช้ชุดสื่อผสมนะครับเรื่องของวาล์วควบคุมทิศทางในรายวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกนะครับก็ง่ายๆครับ เปรียบเทียบเรื่องของคะแนนร้อยละนะครับระหว่างการใช้ชุดสื่อผสมนะครับก่อนเรียนและหลังเรียนนะครับซึ่งก่อนเรียนก็มีค่าอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับหลังเรียนก็ แปดสิบแปดจุดศูนย์ห้า นะครับก็สูงขึ้นมา ครับสำหรับการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนนะครับที่มีต่อชุดสื่อผสมนะครับในรายวิชา นิวแมติกและไฮดรอลิกนะครับก็เราใช้รายการประเมินทั้งหมดห้าข้อนะครับรวมค่าเฉลี่ย x bar ออกมาก็เท่ากับ สี่จุดห้าศูนย์ นะครับอยู่ในอยู่ในระดับมาก สรุปผลการวิจัยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับสื่อผสมนิวแมติกและไฮดรอลิกนะครับมีประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ หลังเรียนนะครับ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ประสิทธิภาพที่ตั้งไว้ แปดสิบต่อแปดสิบ นะครับและข้อที่สองผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษานะครับหลังจาก ได้เรียนโดยผ่านชุดสื่อผสมนะครับที่ ในรายวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกนะครับสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดห้า นะครับข้อที่สามครับความพึงพอใจของนักเรียนนักศึกษาที่มีต่อ ผลสัมฤทธิ์ ที่มีต่อ การเรียนโดยใช้ชุดสื่อผสมวิชานิวแมติกและไฮดรอลิกมีค่าเฉลี่ยนะครับ สี่จุด สี่หก และมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง ในระดับมากครับ อภิปรายผลการวิจัยง่ายๆนะครับผลก็พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกลุ่มตัวอย่างที่ใช้วิธีการสอนแบบชุดสื่อผสมเนี่ยนะครับมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนนะครับอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนข้อเสนอแนะในการทำวิจัยนะครับก็ข้อที่หนึ่งผู้สอนควรใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลายรูปแบบหน่อยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจมีส่วนร่วมด้วยนะครับร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอนของเรานะเพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายในการเรียน นะครับข้อที่สองก็ ควรจะมีการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับโดยใช้ชุดสื่อผสมในการเรียนการสอนในเนื้อหาวิชาและระดับชั้นอื่นๆบ้าง นะครับและข้อที่สามก็ทำการวิจัยเปรียบเทียบ การใช้สื่อผสมกับการสอนด้วยวิธีการอื่นเทียบเคียงไปด้วยนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอนะครับวิจัยนะไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ